พาแคสตอนจากวัดสู่หมอนวดรัชกาลที่สามกับการฟื้นฟูการนวดแผนไทย สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ เรื่องเล่าจากเส้นสายและศรัทธา วันนี้เราจะพาย้อนเวลากลับไปในสมัยรัชกาลที่สามกับหัวข้อที่น่าสนใจว่า ทำไมวัดถึงเกี่ยวข้องกับการนวดแผนไทย ในยุครัชกาลที่สามนั้นเป็นช่วงเวลาที่บ้านเมืองสงบ พระองค์ทรงมุ่งเน้นการฟื้นฟูศิลปวิทยาการของชาติไม่ว่าจะเป็นพุทธศิลป์ วรรณกรรม รวมถึงสิ่งที่สำคัญมากอย่างหนึ่งคือภูมิปัญญาการแพทย์แผนโบราณของไทย จุดศูนย์กลางของเรื่องนี้อยู่ที่วัดพระเชตุพนหรือวัดโพ ซึ่งพระองค์ทรงโปรดให้จารึกตำราการนวดไว้บนแผ่นหินและประดับตามศาลาต่าง ฮ่าฮ่า เราจะเห็นทั้งภาพท่ากายบริหารการกดจุดและเส้นประธานสิบ นี่ถือเป็นมหาวิทยาลัยแห่งราชที่เปิดให้คนไทยได้เรียนรู้โดยไม่ต้องมีครูฝึกส่วนตัว ถัดมาคือวัดราชโอรสาราม วัดนี้พระองค์ทรงบูรณปฏิสังขรณ์ใหม่ทั้งหมดด้วยศิลปะจีน สะท้อนถึงการผสมผสานแนวคิดแพทย์จีนอย่างหยินหยางและลมปราณ เข้ากับความเชื่อไทยอย่างแนบเนียน แนวคิดแบบองค์รวมนี้มีอิทธิพลต่อศาสตร์นวดไทยอยู่ไม่น้อย อีกแห่งที่น่าสนใจคือวัดยวนสะพานขาวหรือวัดสมณานามบริรักษ์ เป็นวัดของชุมชนยวนในกรุงเทพที่ได้รับความเมตตาอุปถัมภ์จากรัชกาลที่สาม ชุมชนชาวนวนเหล่านี้นำเอาวิถีสุขภาพของตะวันออกเช่นสมาธิการหายใจชี่กง เข้ามาผสมกับวิถีไทยซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าการแพทย์แผนไทยไม่ได้แยกขาดจากวัฒนธรรมรอบข้าง ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่า วัดในสมัยรัชกาลที่สามไม่ได้เป็นแค่ศูนย์จิตวิญญาณแต่ยังเป็นแหล่งภูมิปัญญาและการบำบัดร่างกาย และองค์พระมหากษัตริย์ก็มีบทบาทสำคัญในการอนุรักษ์ศาสตร์แห่งชีวิตเหล่านี้ไว้ให้ลูกหลาน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ พบกันตอนหน้ากับอีกหนึ่งเรื่องราวจากศาสตร์แห่งการสัมผัส